พูดถึงการสร้างตัวตนนะคะ ได้ยินมาเยอะมากแล้วนะคะ วันนี้จะมาขยายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าการสร้างตัวตนนั้นน่ะมันเป็นยังไงนะคะการสร้างตัวตนก็คือการที่คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเป็นคนคนนั้นค่ะทุกคน เป็นคนคนนั้นที่ฉันรู้สึกดี การสร้างตัวตนต้องมีการกำหนดทักษะอะไรบางอย่างที่คุณจำเป็นที่จะต้องมีนะคะ ความรู้อะไรบางอย่างค่ะ แต่มันไม่ได้ยากเกินไปนะคะทุกคน แค่ทำให้มันรู้สึกว่าสอดคล้องเท่านั้นเองนะคะ เริ่มต้นอย่างนี้ค่ะ การสร้างตัวตนนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่า คนที่ออกมาทำเขาต้องการความดังนะคะ ส่วนใหญ่คนที่ออกมาทำเนี่ยคือต้องการความรวยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนพอได้ยินคำว่าสร้างตัวตนขึ้นมานะคะ ทุกคนก็จะออกมาขายขายขายโดยที่ไม่สนใจสิ่งรอบข้าง เพื่อนที่เราเห็น Facebook เขาก็จะปัดฟีดเราทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่เข้าใจว่าคนพวกนี้เขาออกมาทำอะไรกันนะคะ แต่จริงๆแล้วจุดประสงค์หลักนะคะ ก็คือใช่ค่ะ การทำเพจหรือทำอะไรเนี่ยคือเราอยากได้เงิน แต่เราไม่ได้ตั้งเป้าหมายในใจว่าเงินเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออะไรรู้ไหมคะ คีย์แพงเลยนะคะ คือคุณต้องเข้ามาแก้ไขปัญหาเฉพาะให้กับผู้คนหรือเฉพาะกลุ่มบางกลุ่มค่ะ ทุกคน ต้องมีความรู้บางอย่างนะคะ มีความรู้เพียงนิดนึงนะคะ อย่างเช่นอะไรที่คุณอยากรู้คะ เช่นวันนี้ไฟที่บ้านครูพังค่ะ ไฟดาวไลน์ที่บ้านครูพัง แล้วครูคิดว่าครูเป็นผู้หญิงอะแล้วครูสามารถที่จะทำได้ไหม ครูก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำยังไงให้ต้นทุนมันถูกถูกลงนะคะ ครูก็เข้าไป search เลยวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟดาวไลน์ซื้ออุปกรณ์ที่ไหนโฮมโปรหรือที่ไหนถูกกว่ากันอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะทำได้ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ดิฉันอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เก่งนะคะ แต่ณวันหนึ่งเนี่ยฉันจะเป็นคนที่เก่งมากๆ เพราะว่าฉันได้รับการฝึกฝนในทุกๆวัน และฉันก็ยังไงก็ต้องเก่งอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าเราไปหาข้อมูลมาต่างๆ เพื่อจะนำมาช่วยเหลือกลุ่มบุคคลกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็ทำให้ตัวเราอะได้ไปด้วย เข้าใจไปด้วย เห็นครูแองจี้อย่างนี้นะคะ ครูแองจี้เคยมีความสนใจว่า ครูดันอยากรู้ว่าเฟอร์นิเจอร์เก่าเนี่ยต้องการที่จะทำสีใหม่ ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดทำยังไง ครูก็ search Google เลยนะในฐานะลูกผู้หญิงนะคะ ต้องทำการขัดหน้ามันออกก่อน ต้องทำการโป๊ปิดร่องรอย ต้องการใช้สีอะไร สีน้ำมันทาแล้วออกมาเป็นแบบนี้ สีเขาเรียกว่ากึ่งกึ่งอะไรอะที่มันทำให้เกิดความเงาเป็นแบบนี้ วันแรกครูทำเลอะเทอะเปอะปะมากเลย แต่วันถัดๆมาครูใช้เวลาอยู่ประมาณสองเดือนนะคะ คือครูจะชำนาญเกี่ยวกับเรื่องเฟอร์นิเจอร์ ทาสีวินเทจสีขาวเองครูทำได้หมดเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ถ้าเราใส่ใจอะไรมากๆค่ะ